Q&A คืออะไรเหรอ ถามมาต่อไปครับ แบบไม่โกหก
Spinning me around.
เอาคุณการจะอันนี้ถ้าอันนี้ผมถามอะ ถ้าผมตอบจริงๆอะคุณการจะหมดสิทธิ์ไอ้คุณการว่าคุณสโนจะหมดสิทธิ์เลยนะ
Don't know how you do it, but
เอาดีๆเด้อให้คนละ2ข้อนะ เดี๋ยวผมจะให้เปิดคำถามอีกเรื่อยๆนะ แต่ตอนนี้ผมก็กะว่าจะทำแล้วก็สะสม Q&A ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอมันพอเหมาะแล้วก็ผมก็จะทำ คลิปลงเนาะคำถาม ไม่ใช่อย่างนั้น หมกมุ่นนั่นแหละ หมกมุ่นเนี่ยใช่ไหม เฮ้ยได้ไหมได้ไหม เชื่อไหมวันนี้ผมว่าผมขึ้นที่1ได้ถ้าผมไม่แบบเปิดเทอร์โบอะ ต้องห้ามเปิดเทอร์โบใช่ไหมเกมอย่างเงี้ย ผีคุณเอาชนะหนอนแล้วไหน ไหนโอ้ my god ให้ผมถามอะไรถ้ายังไม่มีคำถามก็ไม่เป็นไรครับอุ้ย ได้อีกหนึ่ง ไม่มีใครอยากรู้อ่ะเอาตายห่า โอเคครับงั้นก็ยังไม่เปิดคำถาม Q&A เนาะ สำหรับคนที่อยากจะถามไงผมจะให้ตอบผมจะตอบให้2ข้อไง ผมจะเอาเกมงูลงหลายรอบแล้วไม่ได้ลงสักที ได้ยินเสียงเกมบ้างไหมครับ เฮ้ยนี่มันศพ คนเก่าๆ ได้ยินโอเคครับ เอาจริงๆเนาะเริ่ม stream ครั้งแรกๆอ่ะก็จะไม่ค่อยแบบมีใคร เดี๋ยวผมจะแอบซุ่มเล่นแรงนะครับครับผมอุ้ย โอ้โหโคตรแจ่มสุด โอ้ ตอนนี้อยู่อันดับ40แล้ว ผมจะไม่เสี่ยงกับตัวอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าเราจะพยายาม ขึ้นอันดับต้นๆได้ให้ได้ แค่ขึ้นได้แบบอันดับ10อันดับอะไรอย่างนี้ก็สุดยอดแล้วใช่ไหม คือเราถ้าเราแบบกดเล่นพร้อมกันเราจะเจอกันไหมครับ เฮ้ยชนะหนอนได้ตัวหนึ่งโอ้ เฮ้ย เกือบเลย เกมงูมันโคออปไหมครับผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเจอกันไหมครับ มันน่าจะเล่นเป็นห้องๆไปเนาะดูแล้วนะคืออันนี้เดาล้วนๆนะครับอย่าเชื่อผมมากนะ ผมว่าเกมมันเพลินไง เพราะว่าเราสามารถพูดกันได้เนาะตอนเนี้ย เราคุยกัน คือแบบมันจะเข้าคอนเซปต์ที่ผมเปิดไอ้นี่ไว้อุ้ยชนะได้อีกแล้วอะ อีผมทำไมเขาชอบชนผมจังเลยอะ อือหือ อันดับ40ว่ะ เอาเรื่อง โอ้ยอย่าไปเปิดเทอร์โบมากนะเดี๋ยวชนเขา โห น้องม่วงนี่เหมือนแบบเปรี้ยวมากเลยอะ มันว่ะ <laughs> สักหน่อย วิ่งตัดหน้าแม่ง เปรี้ยวปิดเลยน้องม่วงเนี่ย ตัวแหลมๆใช่ตัวแหลมๆอ้าว เรียบร้อยน้องม่วงชนหางเรา มีคนบอกว่าเกม HOK กับ ROV จะเป็นเกมเดียวกันแล้วใกล้เคียงแล้วครับตอนนี้ใกล้มากๆแล้ว คือผมได้ข่าวมาตั้งนานแล้วบอกว่าคือเกม ROV กับ HOK อ่ะมันคล้ายๆกันมาก มันจะเป็นแค่เพียงตัวละครตัวใหม่ๆไหมครับที่ว่า <coughs> มันจะเอาเข้ามาเขาบอกว่าตอนนี้เอาตัวละคร RV ไป HOK แล้วก็ตัว HOK ไป RV สลับกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผู้พัฒนาเขาทำยังไงกัน แต่ผมก็ว่าถ้ามันก็ดีสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ ดีสำหรับผู้บริโภคนะ ผู้บริโภคอย่างเราก็แบบได้เปรียบ HOK กับ RV สลับตัวละครกันบ่อยมากใช่ครับ ผมยังไม่รู้เลยซื้อ skin ตัวเกมนี้ซื้อยังไง อือหือ วิทำไมอันดับ46แล้วล่ะ คือคนกินไวกว่าผมก็มีอ่ะ แน่ๆเลยว่ะ งูสายเลี้ยว วิขอบคุณคุณการครับ สวัสดีเพื่อนทั้ง4ท่านนะครับเพื่อนท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามให้นิดนึงนะครับ <coughs> แล้วก็ขอบคุณคุณการมากๆนะครับขอบคุณคุณสโนด้วยนะครับที่อยู่ แม่งมาตัดหน้าเรา เขากินข้าวแซ่บ ได้อันดับ44นะครับ คะแนนอยู่ที่ 13,000 ได้อันดับ45ว่ะ โคตรเซ็งเลย ตัวที่ผมรอจาก เพชรโอเค อ๋อเดี๋ยวผมอ่านแป๊บ ตัวที่ผมรอจาก HOK เข้า RV คือ ตัวไหนเอ่ย นี่อะไรอ่ะ มีเหรียญอยู่54เหรียญ ทำอะไรได้ตัวนั้นแหละ <laughs> ตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวนะเรา อันนี้คืออะไร เอ้าของเปิดได้เหรอ โอ้ เอ้ามันมีของให้รับอย่างนี้ทุกวันนี่แหละ ทำไมผมไม่รู้วะ พี่เริ่มอะดอเรียตัวไหนเนาะ ตู้เสื้อผ้าของตัวหนอนนี่ไง มันต้องซื้อเลยเหรอ ผมเคยบอกพี่แล้วนางเงือกอ๋อ อ๋อนี่เปลี่ยนผิวได้ด้วย พี่เป็นเพื่อนของดับเบิลดอพี่ <laughs> อะไร <laughs> ยังไงนะ อ๋อถ้าเปลี่ยนสีอย่างนี้มันก็จะแบบ เสียเงินพอสมควรเลยเนาะ โอ้ my god คือ มันอ๋อมันบวกสีไปเรื่อยๆการตั้งค่าเอาเป็นสีไม่มีดำขาวเนาะ ดำขาว มึงไม่ <laughs> เหมือนอะไรอะ <laughs> น้องเหมือนอะไรอะเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น เลือกสีตัวหนอน เดี๋ยว น้ำเงิน น้ำเงินกับขาว <laughs> เดี๋ยวอีกที ยีเหมือนขนมนี่เลยอะขนมที่ร้านค้าใช่ไหมอันละ5 บาทยาวๆ <laughs> ผมทำอะไรผมอยู่อะ เอ๊ เอ๊ ถ้าต้องสีรวมกันจะเป็นไร <laughs> ตายห่าแล้วมาสนุกอะไรกับโหมดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ นุ่มๆยาวๆเหรอพี่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ เหลืองกับ น้ำเงินไหม มันดูเจ๋งๆแปลกๆแล้วเอาอีกสีนึงอีกสีนึงเรามีเงินเยอะนะ เรามีเงินเยอะเราจะเอา3สี เหลืองน้ำเงินแล้วก็แดงไหม ไม่ค่อยแจ่มเหลืองน้ำเงินแล้วก็ ดำไม่สวย เหลืองน้ำเงินฟ้าเหรอเล่นอีกไหมครับ เล่นอะไรครับ เล่นเกมไหนฮะ ม่วงแดงขาว ม่วงแดงเขียวเหรอเขียวเหรอ ม่วง แดง เขียว ไม่เอาว่าน้องหม่นมากเลยอะ โมบาย <coughs> น่าจะไม่ได้เล่นแหละครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะลงไลฟ์ <laughs> ผมว่าผมน่าจะใกล้ลงไลฟ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปหาโหลดฟุตเนาะ แล้วก็จัดการ ของเล็กๆน้อยๆเพราะว่าผมไม่ค่อยไอ้นั่นว่างเท่าไหร่เลย ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่เลยแต่ใจผมสู้มากเลยนะ เนื้อเหลืองแดงสีเนื้อเหรอครับสีเนื้อ สีเหลือง สีแดง เฮ้ยเนี่ยขนมเลยเนี่ย <laughs> พี่โคกว่ะ นี่ผมขอถามหน่อยเอาสีอะไรกันเนี่ยผมยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย อันนี้มันต้องซื้อเหรอครับ ชิปและ275ใครจะซื้อวะ ไม่ไหวมั้ง หรือว่าจะเอาสีเดียววะ เหลืองแดงอ่ะเหลืองแดงแล้วมาหนึ่ง เหลืองแดงเฮ้ยสวย สีนั้นนะพี่ <laughs> สีอะไร ผมเอาเหลืองแดงได้นะเอาสีไหนอีกสีหนึ่ง อีกสีหนึ่งไหม มันจะดูเข้าไหมครับเหลืองแดงแล้วก็นี้ไหม ขนมหวานนะ เออสวยนะ หรือเอาแค่สองสีมันจะดูลิเกไปเนาะหลายสีก็ เอากี่สีดีครับ เหลืองแดงฟ้าเหลืองแดงขาวเอออย่างนี้ก็น่ารักเนี่ยกดเลยไม่รอแล้ว <laughs> ผมไม่รอแล้ว เออไปดูโฆษณากัน อะไรวะเนี่ย โว้ย ไม่ให้ข้ามด้วยนะ ไม่ข้ามละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสีที่เราเลือกกันนะครับว่าเราจะไปได้ยันไหนนะเพราะตอนแรกก็ได้อันดับต้อง45เนาะ มาเลยเอ้า โอ้มาแล้วมาแล้วสีน้องมาแล้ว น้องคือสีผสมอาหาร นี่เห็นน้องอย่างนี้เราก็มีความสุขนะ ไปใกล้เขาดีนะอุ๊ยเฮ้ย เราเอ้าโดนแย่งครับ ครับคุณการ ผมเอาของทิ้งไว้ในบ้านพี่แหละสวยครับแจ่ม ทิ้งอะไรไว้ ไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> เรามันสไตล์เดียวกันนะคุณสโน อันดับ68ผมบอกเลยว่าผมจะไปถึงอันดับ อย่างน้อยก็สัก50ให้ได้นะ พยายามดีดตัวเองขึ้น50ให้ได้ ไม่ยอม อะไรเนี่ย ไม่ยอมอะไรเอ่ย สวย วีค้าได้หนึ่งตัวน้องข้างหลัง เย้ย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  เฮ้ยฆ่าได้ เป็นการกินที่โคตรจะ โหดจัด ผมบอกแล้วนี่เป็นการเปิด speed ที่ไม่กลัวใครนะเพราะว่าบังคับเก่งขึ้นถ้าพี่เน็ตดีพี่ไม่เล่น Wormate IO ได้ครับ เดี๋ยวผมไปโหลดนะ Wormate IO เห็นใช่ไหม อุ้ยแถวนี้ทำไมน้องหนอนเยอะจังเลยอะ น้องเป็นงูหรือหนอนครับ น่าจะหนอนเนาะ อิ่มหนำ คำติดปากไม่ยอมแล้วโคกหมูฮ่าฮ่าอ๋อโอเค ได้เลยครับ คำใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยเนาะ <laughs> ใหม่มาเรื่อยๆเลยของผมก็จ๊อบแจ๊บอยู่คำเดียวเนี่ย จุ๊บจิ๊บ หุยดูเขาเติมมาดิเอ๊ะไอ้เติมเอ้ย โอ้ย จอแวบ ผมทำร้ายใครได้อะเอ้ย เป็นการกินที่แบบ โคตร advance ไม่ยอมคือคำใหม่ <laughs> โอเคครับรับได้ เสียวไส้เลยใช่ใช่เมื่อกี้คือแบบว่าคือไม่ได้ตั้งใจนะว่า จะรอดนะเมื่อกี้แบบนึกถึงอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวไงแล้วแบบจังหวะแบบ มีน้องตัวไหนจะชนผมไหม พุทเซ่ <laughs> คืออะไรครับ ผมไม่ค่อยรู้จักคำพวกนี้เท่าไหร่นะเพราะว่า ผมก็อยู่ในระดับอะไรนะ น่าจะอยู่ระดับโหมดคนทำงานแล้วอะไปเรื่อยแล้ว เยอะ มา เจอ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 โอเค นี่ผมทำอะไรใครได้ นี่ผมทำน้องได้แต่ผมกินน้องไม่ได้ นี่ก็คือคำใหม่โพเซ่วิผมเอาชนะใครได้อีกคนนึงแล้ว เยอะ ผมกะจะตัดหน้านะ โดนเขากัดคอไปก่อน ได้อันดับ55 แตกหนึ่งใช่แตกเลยแหละคือมันมีเกมไหนไหมครับที่ต้องแบบไม่ดูโฆษณา ผมอยากเล่นอย่างนั้นอะ พี่ลองทำอันดับหนึ่งสิมันต้องมีของขวัญไหมครับอย่างนั้น เอาไหมล่ะกล้ามีของขวัญผมก็กล้าทำ